ลดบวมเรียวกระชับค่ะการนวดหน้านะแต่เรานวดประมาณ3วันครั้งนะคะแล้วกดค้างทิ้งไว้กดค้าง เวลาเรายกกล้ามเนื้อแล้วเราจะต้องทำการล็อกกล้ามเนื้อด้วยเพื่ออะไรการล็อกกล้ามเนื้อจะทำให้กล้ามเนื้อเราอยู่ทั้งวันค่ะหน้ายกแค่แป๊บเดียวแล้วมันลงนะคะวิธีการยกหรือล็อกกล้ามเนื้อขึ้นให้ทำเทคนิคนี้ค่ะ ลูดดันยกขึ้นไปอันนี้ค่ะแล้วเราตบกระชับการล็อกผิวนะคะหลังจากนวดเสร็จแล้วค่ะให้เราดึงค่ะดึงกล้ามเนื้อขึ้นแล้วเป็นการล็อกไว้นะคะ ถ้าเราล็อกไว้เนี่ยค่ะพอเราล็อกปุ๊บเห็นไหมคะ หางตาฝั่งนี้มันจะเชิดขึ้นน้องนกเห็นไหมคะหางตาหางคิ้วฝั่งคือ step ลากมาแบบนี้นะคะจากใต้ตาไปหางตาลากไปให้สุดขมับ แล้วเสร็จแล้วยกหางตายกตีนกาพอเราดึงเรายกกล้ามเนื้อขึ้นไปใช้นิ้วชี้ลงงัดแบบนี้นะคะพี่ตุ๊กชอบมากค่ะนวดหน้าใช่ค่ะเราใช้ต้นทุนที่ถูกมากและประหยัดค่ะ ประหยัดมากคือเราไม่ต้องเข้าไปจิ้มไปแบบเจ็บตัวค่ะใช้มือเราเนี่ยแหละค่ะมันปลอดภัยแล้วเราสวยแบบธรรมชาติ เนี่ยค่ะพอเราดึงตึงตรงนี้ค่ะพี่ตุ๊กก็ตบกระชับอันนี้เป็นท่าล็อกผิวนะคะ3ครั้งพอค่ะแล้วปล่อย เห็นไหมคะพอช่วงที่เราปล่อยนะดูหางตาฝั่งนี้ เนื้อใครที่มีอายครีมนะคะกิ้งลงไปแบบนี้นวดดูแล้วก็รีดก่อนทำทั้งหมด10รอบเวลาเทคนิคก็คือเราต้องลูด ยก ล็อกหน้าค่ะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายลูดไล่น้ำเหลืองลงไปเลยไอ้ที่มันบวมๆอยู่นะคะใช้มือเราลูดแบบนี้ค่ะลูดดันออกไปลูดดันออกไปเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะมันเป็นการไล่น้ำเหลือง